เดี๋ยววันนี้พามาชมเจ้า DC 93G คิดครับ เป็นรถรุ่นแรกเลย 93 รุ่นแรก คันนี้ก็เคยถ่ายไปแล้วครับครั้งหนึ่งตอนนั้น เป็นปากเดิม แต่เป็น6ราว ตอนนี้ก็ทำมาใหม่แล้วครับ เป็นปาก DC 95 ครับ ปาก DC 95 แล้วก็ ราวเป็น6ราวครับ6ดาว คล่องครับคันนี้ ก็เดี๋ยวมาพูดถึงสเปครถคันนี้ครับ เป็น DC 93G คิด ปาก DC 95 แล้วก็ ชุด ไอเราฝักเป็น6ราวครับ แล้วก็ ยกฝาตู้ครับ2นิ้ว ยกฝาตู้2นิ้วแล้วก็ ไอ้นิ้วในตู้ครับนิ้วตีข้าวเป็นเลดครับ เจ้าของจัดมาเป็นเลด แล้วก็ทดสเตอร์ตัวข้างครับ18 ฟัน แล้วก็มอเตอร์ไอ้ ทดโมเล่ครับขออภัยครับทดโมเล่ตัวนี้ครับโมเล่ขับนี้ เป็น14นิ้วครับ โมเล่ไอ้ขับชุดดาวเป็น14นิ้ว คันนี้คอสปริงไม่ได้ใช้ครับ อุดจบหมดแล้วไม่ใช้ครับคอสปริงคันนี้ ใส่ไว้อยู่ครับแต่เชื่อมตายหมดแล้ว แล้วก็โซ่ลำเลียง เป็นของเดิมครับแต่ เปลี่ยนในบันไดเป็น บันไดตัวยาวกว่าเดิมตัวหนากว่าเดิมครับไม่ใช่ของคูโบต้าครับบันได ของคูโบต้าถอดออกแล้วบันได แล้วก็ ตะแกรง ชุดตะแกรงเป็นของเวียดนามครับยกเป็นของเวียดนาม น่าจะมีประมาณนี้แหละครับรถคันนี้ มีสเตอร์ข้าง 18 ฟันแล้วก็มูเล่ครับลูกดาวเป็น 14 นิ้ว ปาก DC 95 ยกฝาตู้ 2 นิ้ว แล้วก็บันไดโซ่ครับ ค่อยบันไดโซ่ลำเลียงเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ตูดซิ่งครับเนี่ย ตูดซิ่งเขารีบบินออกคนละช่อง ริมเส้นคันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ 3 คนครับฝั่งโน้นคนหนึ่ง เป็น DC 93 ครับรถในบ้าน ส่วนปากก็ทำมาจากไอ อุบลครับช่างอุบล เขาล้มจุ่มน้ำ ดันได้ยาวๆเลย รถก็เข้าปีที่ 5 ครับปีนี้ เป็น 93 ตัวแรกเลย ผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งคันนี้ ตอนนั้นเป็นปากเดิมแล้วก็ลูกดาวเกลียวดัน ลูกดาว6 ราวแล้วก็เกลียวดันครับตอนนั้น มาปีนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายอีกครับ เต็มระบบครับปีนี้ ดันเลยครับ สำหรับ 93 ท่านไหนอยากได้แบบนี้ก็ สเปคก็ผมก็ได้บอกไปแล้วเป็น ลูกดาว 6 ราวแล้วก็ ทดโมเล่ลูกดาวเป็น 14 นิ้ว แล้วก็สเตอร์ข้างปากตัวนอก เป็น 14 ฟัน แล้วก็ยกฝาตู้ 2 นิ้ว แล้วก็เปลี่ยนในบันไดโซ่ลำเลียง เห็นเจ้าของรถว่าเปลี่ยนให้มันยาวกว่าเดิม ให้มันเอาข้าวไปให้หมด ส่วนคอสปริงก็ไม่ได้ใช้ครับ ใส่อยู่แต่ไม่ได้ใช้ ใส่ไว้เฉยๆครับเชื่อมตายหมดแล้ว ไม่มีผลแล้วครับคอสปริง เดี๋ยวผมให้ชมหน่อยคอสปริงมีนะครับนะ นี่ดูตูดซิ่งของแท้ต้องแบบนี้ครับ มันเป็นมีช่องแบ่งฟางกับไป ข้าวลีบนะครับ ออกคนละช่อง ฟางตกล่องด้วย นี่นะฟางตกบนตอเลย หน้างานวันนี้ก็อยู่ที่บ้านสำโรงตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นข้าวกข15ประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ครับ กินเต็มปากนะครับนี่ เหลือไว้ประมาณหัวจรวดเดียว ข้าวก็ข้างล่างชื้นครับ น้ำเพิ่งแห้ง เจอพายุวันนั้นเมื่อวานก่อน ข้าวนี่เปียกข้างล่าง แต่ไม่มีติดครับ ลื่นๆเลย ตูดสวยสวยจริงๆครับตูด ฟางยิงลงร่องแล้วก็เข้ารีบนี่พ่นลงล่าง ลงตัวจริงๆครับคันนี้ ให้ชมข้าวล้มนะครับ เกี่ยวได้ทุกแนว ลงตัวเลยครับนี่ ตามที่ดูมา <coughs> อารมณ์คล้ายๆรถใหญ่เลย หัวจรวดก็เป็นของแมงป่องครับ ใช้เป็นของแมงป่องแล้ว เจ้าของรถบอก 30 ไร่ <coughs> ใช้น้ำมัน 2,000 นิดๆครับ ประมาณ 2,400 2,500 <coughs> สำหรับนา 30 ไร่ครับ แปลงนาก็ 1 ไร่นี่จะอยู่ประมาณ 2 แปลงครับ นาแถวนี้ แปลงละไร่นี่โอ้ยากครับ คนขับก็เคยขับรถกลุ่มเก่ามาครับ DC 93 เดิมๆ แต่ปีนี้มาขึ้น DC 93 แต่ง คล่องครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ